เส้นทางแห่งความศักดิ์สิทธิ์เชื่อมมิติ at Thailand Ugood Lifegood นวัตกรรมแห่งชีวิตกับ concept car หนึ่งเดียวในโลก เพื่อพาไปแสวงบุญ อายุกว่า 2,000 ปีกันโห เขาศักดิ์สิทธิ์พีระมิดเมืองไทย เข้าสู่มณฑลจักรวาลคลังสมบัติยุคโบราณ ปรางฤาษีแคระแบกเอกลักษณ์ของเมืองสีเทพเลยบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์โบราณปรางสีเทพธมรัเชื่อมพลังจักรวาล เป็นอีกหนึ่งแหล่งที่พิเศษมากๆของเมืองไทยพร้อมเดินทางแสวงบุญ นี่เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์ออกซิเจนเต็มปอดขาดไม่ได้เลย ครีมนวัตกรรมที่ผมเพิ่งได้มา และยังเป็นสมุนไพรไทย วันนี้ต้องได้ลองความเป็นมาขึ้นเขาด้วยความสงบโอ้ถึงแล้วขนลุกเลย เปิดพระไตรปิฎกสาธยายธรรม
บทสวดปฏิจจสมุปบาท
สุดยอดของเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่น่าเชื่อเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยงดงามสุดๆเป็นไงล่ะปวดเมื่อยกันเป็นแถวบอกแล้วอย่าแบกของไปนะดีนะที่มีครีมนวัตกรรมตัวนี้ปวดเมื่อยแค่ไหนก็เอาอยู่
รู้สึกดีขึ้นครับ
บอกแล้วว่าดีจริงสมุนไพรนวัตกรรมช่วยได้หน้าโมงหน้ามืดก็มาเฮอะลองสว่างสวัยโลกเปลี่ยนโอ้ทากันยันหลังเลยถอดเสื้อไปเลยไหมเพ่ขอผมหน่อยเดี๋ยวหมดสดชื่นเลย
ดม แล้วโล่งค่ะโล่ง
บายแล้วก็ดูแบบ มีพลังให้เราคลายปวด
มันหัวเข่าที่แม่ตึงๆอยู่มันเบาเบาแล้วมันก็เย็นสบาย
เรามาเที่ยวเขาเดินขึ้นเขาทำงานเป็นแม่ครัว สังเกตนะคะ นี่จะเย็นร้อน ซึมซับ แห้ง ไว กลิ่นหอมมากๆเลือดจะเป็นก้อน ตอนนี้พอเราขึงเลือดจะจาง
หลัง ดีมากเลย มาให้หน่อย
ยังไม่จบเลย
ไปสร้างบุญกันต่อที่วัดบึงสีเทพพระครูวิชัยพาปฏิบัติ อิ่มใจยิ่งนักได้ปฏิบัติพร้อมชาวบ้านทำสมาธิแอบรำบวงสรวงออกตามหาของดีได้โทรนัดเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่สวนจตุจักรจะเจอไหมเนี่ยสวนจตุจักรกว้างกว้างได้ออกกำลังกายไปในตัวเลย
วันนี้เราก็มีการนัดเจ้าของผลิตภัณฑ์นะฮะที่เป็นครีมนวัตกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของ สวัสดีครับพี่เดือนครับพี่เดือนนะครับ ก็ที่เราจะมาสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับครีมนวัตกรรมนะครับคนที่ลงมาจากเขาอ่ะเขาบอกว่าดีมากๆเลยตัวนี้มันมีแนวคิดยังไง
ชื่อแบรนด์ by ดรพลนะคะลาเซ่
อืม อ๋อครับ
อ่าฮะแนวคิดของเราก็คือว่าตอนนี้นะคะ คือณปัจจุบันเนี่ยค่ะคือคนเฒ่าคนแก่
ครับ
เพราะว่าเราแต่ละคนในร่างกายนะคะ มันจะมีการปวดเมื่อยล้าแค่ส่วนใหญ่ แล้วก็ปวดตามข้อตามกระดูกตามแข้งตามขาทางเราก็เลยมีแนวโน้มค้นหา
อืม
นวัตกรรมตัวเนี้ยนะคะ
นวัตกรรมตัวนี้ครับ
เพื่อจะมาช่วยให้ผ่อนคลายหรือบรรเทาอาการปวดเมื่อยล้าต่างๆได้ดีมากๆเลย
อืม อืม ครับ เดี๋ยวเราอยากรู้สรรพคุณลึกๆเนี่ยเราต้องไปถามใครนะพี่เดือน
สมมติเพื่อนน่ะจะรอบรู้เรื่องเกี่ยวกับสินค้าตัวเนี้ย
ไปด้วยกันเลยไหม
โอเค
ไป ดีครับ
คุณโย
พี่โยนะครับ เป็นคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ส่วนประกอบ
ส่วนประกอบดี
รวมองค์ประกอบหรือสารประกอบที่ดี
ครีมนวด by ดรพลของเรานะคะ จะมีองค์ประกอบที่สำคัญหลักๆเลย คือว่านกระดูกไก่ดำนะคะ
โอ้โหว่านกระดูกไก่ดำ
เป็นชื่อว่านที่
เป็นชื่อว่าน
จะปลูกกันที่นาราธิวาสนะคะ ในเทือกเขาฮาราวาลานะคะสรรพคุณของเขาในเรื่องของการลดการอักเสบลดการปวดเฉียบพลันก็จะมีตัวประกอบอีกตัวนึงก็คือน้ำมันละกำนะคะ ช่วยเรื่องของผิว
ครับ
การอักเสบของผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น
ครับพี่ตอง
พอดีมารอหลานอยู่ครับ
อ๋อแล้วหลานอยู่
และเต่านี่ใช้ประจำ
ผมใช้อยู่ประจำครับนะคราวนี้เวลาปวดเมื่อยมาน่ะผมก็เอามาใช้แล้วโหพักเดียวก็หายปวดเลย
นี่เลย
เอาติดมาด้วยนะ
นี่เดี๋ยวลองทางนี้มันฝนไหลเนี่ย
แล้วก็นวดนวดนะเดี๋ยว
นวดด้วยใช่ไหมครับพี่
มันจะมีอาการเย็นแล้วก็ร้อนตามมา เราใช้เทคโนโลยีระดับ 200 นาโนเมตรนะตรงเนี้ยมันมีผลงานการวิจัยด้วยครับ และตรงนี้นะฮะของเราเนี่ยก็ได้รับรองจากอย.ด้วย
ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เป็นนวัตกรรมแบบนี้ซื้อได้ที่ไหนครับ ซื้อได้ที่นี่เลยใช่ไหมโอ้
064 969 5978 นวัตกรรมสมุนไพรอยากให้คุณได้ลอง
ขอบคุณผู้สนับสนุนผงแห่งความสุขกาบ้าเมด Ugood Lifegood นวัตกรรมแห่งชีวิต
แวะไปเที่ยววัดเดินงานชมศิลปะที่หอศิลป์เห็นภาพนี้โดนตาโดนใจมากๆเราออกไปตามหากันกับ Ugood Lifegood นวัตกรรมแห่งชีวิต